สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่นี่ไร่ตะวันฉายนะคะ วันนี้นะคะเราพามาพบกับอินทผลัมบาฮีใหญ่นะคะจำนวน2จั่นที่แตกนะคะ เห็นไหมคะ เป็นต้นไม่โตนะคะ แล้วก็ไม่มีหน่อนะคะสำหรับต้นนี้แต่เป็นรสชาติที่อร่อยยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ซึ่งปีที่แล้วเราใช้เกสร ตัวผู้ของบาฮีแดงเข้าผสมนะคะ สำหรับต้นนี้สำหรับผลผลิตที่มัน มาก่อน ก็อาจจะเป็นในลักษณะของการให้ปุ๋ยนะคะ เพราะว่าการที่เขาพร้อมนะคะเขาก็จะ แทงจั่นออกมาบางครั้ง เราก็ไม่ได้ทราบหรอกนะคะว่า อะไรเป็นเหตุและอะไรเป็นผล เราก็คอยเรียนรู้แล้วก็ปรับใช้ไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆสำหรับต้นนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่3นะคะสำหรับไร่ตะวันฉาย มันมีอีกหนึ่งทฤษฎีที่ พูดว่า ตัวผู้นะคะ จะให้ผลผลิตแทงจั่นก่อนตัวเมีย อันนี้ก็ ตอบว่าไม่เสมอไปนะคะ ส่วนของ การดูแลผลผลิตนะคะ มันก็เป็นเทคนิคของแต่ละไร่เนาะว่าจะยังไง แต่สำหรับเรานะคะ ก็เราเน้นการผสมสด แล้วก็ เน้นให้รสชาติอร่อยนะคะ ไม่ต้องพูดถึงว่าแหล่งกำเนิดจะมาจากที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะเมล็ดเอ่ยการปลูกด้วยการแยกหน่อเอ่ยหรือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเอ่ยทุกสิ่งอันนะคะ ในทุกๆทฤษฎีนะคะ ก็มีคนทำได้และคนทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เรามาดูที่ผลลัพธ์ นะคะ ว่าผลลัพธ์ที่ได้ของท่านในการปลูกนั้นเป็นอย่างไรนะคะ โดยที่เราเนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของ ขนาดนะคะ สีผลและก็รสชาตินะคะ ในการตัดสินว่าผลผลิตของท่านเนี่ยต้นนั้นๆสวนนั้นๆ มีรสชาติอย่างไรบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากให้ทุกๆคนนะคะ ดูแลผลผลิตของสวนตัวเองให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นตัวผู้หรือต้นตัวเมียนะคะ ก็เป็นเพศที่ต้องเกื้อกันนะคะ ในเรื่องของการให้ผลผลิตจะมีแต่ต้นตัวเมียเสียก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเกสรตัวผู้นี่เป็นปัจจัยผันแปรที่สำคัญยิ่งนะคะอันนี้ก็ขอย้ำเน้นนะคะสำหรับรสชาติเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าปีนี้เรามาพบกับพรีเมียมของทางไร่ได้เลยนะคะ อดใจรอ กลางปี 65 ได้ทานแน่ๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พามาชมผลผลิตของทางไร่ที่มีความแปลก ก็คือมีมาแล้ว2จั่นนะคะ แต่เราไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเป็นผลผลิตที่ยังไม่มีในส่วนของเกสรตัวผู้เข้าผสม แต่เราก็จะพยายามนะคะ ให้2จั่นนี้ติดเนาะ โอเคค่ะสำหรับท่านไหนที่อยู่ในสวนก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะคะ แล้วก็มี การเรียนรู้เติบโตไปกับเขานะคะ อินทผลัมให้ผลผลิตยาวนาน 70-100 ปี ขอให้ท่านรักษาสุขภาพห่างไกลจากโควิด รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ